สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็จะเอาใบชานะคะ ต้นชามาให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ต้นชาที่ที่เราชอบทำเป็นเมี่ยงนะคะทำเป็นเมี่ยง ทางภาคเหนือภาคเหนือเขาจะเรียกเมี่ยงนะคะเขาไม่เรียกชานะคะ ทางบ้านของครูพัฒน์นี่แหละเรียกเรียกเมี่ยง ต้นเมี่ยงต้นแบบนี้นะ แต่ก็คือชาชาอุหลงนี่แหละ ชาอุหลงดีๆทางเอ่อ ที่เขาจะมาทำเป็นชาเขาจะเด็ดเอายอดอ่อนๆนิดเดียว คือยอดอ่อนๆเล็กๆเขาจะเด็ดเด็ดเอาตรงปลายมันแค่เซนเดียว แล้วก็จะเอามาตากแห้งทำเป็นอบเป็นชานะคะ แต่ที่นี่เขาไม่ได้กินแบบชาแบบนั้นเขากินเป็นเมี่ยงนะคะ ทางบ้านครูพัฒน์เนาะ เอ่อชาชาก็คือชาอูหลง ชาอูหลงก็คือ สรรพคุณนะคะสรรพคุณของเขาก็คือช่วยลดอาการดูดซึมของไขมัน ลดควบคุมไขมันในเลือด ลดระดับลดระดับไตรกลีเซอไรด์นะคะภายในหลังการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ ไขมัน ลดน้ำหนักลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันโลหิตนะคะ ไขมันและความดันด้วยเนาะ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ชา คือถ้าคนไหนชอบชอบดื่มชาแบบไม่ดื่มแบบเป็นแบบไม่กินเป็นแบบเมี่ยงอย่างอย่างคนทางภาคเหนือเขาก็จะกินแบบเมี่ยงเนาะทางบ้านเนี้ยเขาจะทำเป็นมวนๆเป็นอมๆไว้ แล้วก็อมไว้ในปาก มันจะทำให้ปากเรา ไม่มี ไม่ได้รับกลิ่นของอาหารกลิ่นข้าวเวลาเราทานข้าวไป อันนี้ก็คือเมี่ยงนี่แหละที่เราจะดื่ม แล้วเราจะกินเป็น เป็นการเหมือนกับหลังอาหารเราก็จะกินเป็นแบบเมี่ยงนะคะ คนโบราณเขาจะกินแบบนั้น แต่คนสมัยใหม่เขาก็กินแบบชา ใครที่กินแบบชาก็ดีนะ ชานี่มันมันมีประโยชน์ตั้งหลายอย่างเนาะ ที่นี่ก็มีอยู่สองต้นที่บ้านนี้นะมีสองต้น ยอดอ่อนๆ เวลาเราแกงหน่อไม้นะ เอามาจิ้มกับแกงหน่อไม้อร่อยมาก กินกินใบเมี่ยงยอดอ่อนเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ง่วงนะคะ ไม่ง่วงซึมจริงๆ เราจะไม่ง่วงเลยกินเมี่ยง เวลาเราเดินทางไปไหนก็ช่างคนขับรถเนี่ย ไม่ต้องไปหันไปพึ่งอะไรหรอก แค่มีใบชาอ่อนๆติดไป เคี้ยวทีละใบสองใบ หายง่วงนะคะ ตานี่ตาก็แข็งคือมันไม่ได้ เราก็ไม่อ่อนเพลียด้วยนะ ไม่อ่อนเพลีย แล้วก็ไม่ ไม่ง่วง ตาจะแข็งและมีเราก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะ ไม่ไม่ง่วงไม่ซึมหรอกเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาใบชามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เล่าสู่กันฟังเนาะ เล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆสำหรับครูพัฒน์นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ ฝากทุกท่านเข้ามาชมแล้วก็ติชมได้ถามได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้การติดตามแล้วก็มารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ